สวัสดีนักเรียนสายชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสาม แล้วนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือ ยาและสารเสพติดให้โทษ ส่วนตัวชี้วัดในเนื้อหานี้นะครับ ข้อหนึ่งก็คือ อธิบายความสำคัญของการใช้ยาและใช้ยาอย่างถูกวิธี ส่วนข้อที่สอง วิเคราะห์ผลเสียของการสูบบุหรี่และการดื่มสุราที่มีต่อสุขภาพและการป้องกันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลย คราวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเรียนกัน เราก็มาดูผังสาระการเรียนรู้ก่อนนะครับ ยาและสารเสพติดให้โทษ เราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด สาม หัวข้อ หัวข้อแรกเราไปดูเลยครับ หัวข้อสีส้ม ความสำคัญของยาและประเภทของยาก็คือ ความสำคัญของยามีอะไรบ้าง และส่วนข้อที่สอง ประเภทของยา คราวนี้เรามาดูหัวข้อที่สองที่เราจะเรียนนะครับ การใช้ยาอย่างถูกวิธี หัวข้อย่อยเราดูข้อที่หนึ่งเลยครับ ยาใช้ภายนอก ข้อที่สอง วิธีรับประทานยา ข้อที่สาม หลักการรับประทานยา คราวนี้เรามาดูหัวข้อที่สาม สารเสพติดให้โทษ หัวข้อย่อยที่หนึ่งก็คือบุหรี่ หัวข้อที่สอง สุรา อ่าฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อแรกกันเลยครับ ความสำคัญของยาและประเภทของยานะครับ คราวนี้นะครับ เรามาดูหัวข้อแรกเลยครับ ความสำคัญของยาและประเภทของยา อ่าฮะ ให้นักเรียนดูนะครับว่าที่บ้านของเราเนี่ยมีตู้ยาสามัญประจำบ้านไหม มียาใช้ภายนอกไหม อ่ะ และให้หนูดูเด็กผู้หญิงคนนี้ เขาบอกว่าถ้าสามารถคิดค้นสูตรยารักษาโรคได้ นักเรียนจะคิดค้นสูตรยาเพื่อรักษาโรคอะไร เพราะเหตุใด ห้า ลองให้นักเรียนคิด ตอนนี้ ประเทศของเราโรคอะไรกำลังระบาด อ่าฮะ ลองนึกดูนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยครับ ความสำคัญของยา ยา คือ สิ่งที่ใช้บำบัดรักษาโรค และบรรเทาอาการเจ็บป่วยต่างๆ หรือใช้ป้องกันโรค การใช้ยาอย่างถูกต้อง จะทำให้รักษาอาการเจ็บป่วยได้ แต่ถ้าใช้ไม่ถูกต้อง จะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเราได้นะครับ ต่อมาครับ เรามาดูข้อที่สอง ประเภทของยา ข้อที่หนึ่งเลยครับ ยารับประทานได้แก่ ยาเม็ด ยาแคปซูล และยาน้ำ ส่วนข้อที่สองก็คือ ยาฉีด ส่วนใหญ่อยู่ในรูปของน้ำหรือของเหลว ผู้ที่จะฉีดยาครับต้องเป็นแพทย์ พยาบาล คุณหมอ หรือบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นนะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูชนิดของยากันบ้าง อย่างเช่น ยารับประทานที่นักเรียนรับประทานอยู่บ่อยๆ ห้า หนึ่ง ยาแก้ลดไข้ แก้อักเสบ อ่าฮะ หรือว่าเป็นแบบพวกยาธาตุน้ำขาว อ่าฮะ ส่วนยาฉีด เราก็ไม่ควรที่จะฉีดเองนะครับ ก็ควรที่ไปพบแพทย์พยาบาลหรือคุณหมอนะครับ เรามาดูข้อที่สามกันต่อเลยนะครับ ก็คือยาใช้ภายนอก เป็นยาที่ใช้สำหรับภายนอกร่างกายเท่านั้น ส่วนใหญ่ใช้โดยการทา ถู และนวด มีหลายรูปแบบและหลายประเภท เช่น ขี้ผึ้ง ครีม เจล น้ำ และน้ำมัน ห้ามรับประทานโดยเด็ดขาด เพราะอาจก่อให้เกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ ส่วนใบงานในสัปดาห์นี้นะครับ ครูโต้งก็ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งเลยครับ ยา หมายถึงอะไร โอ้โห ง่ายมาก ข้อที่สอง ยามีกี่ประเภท และมีอะไรบ้าง โอ้โห ไม่น่ายากนะครับ และข้อที่สามครับ เมื่อเด็กผู้หญิงคนนั้นถามไปนักเรียนจำได้ไหมครับ ถ้านักเรียนสามารถคิดค้นสูตรยารักษาโรคได้ นักเรียนจะคิดค้นสูตรยาเพื่อรักษาโรคอะไร เพราะเหตุใด ครูโต้งคิดว่าถ้านักเรียนได้เรียนในเบื้องต้นของคลิปแล้ว ครูโต้งคิดว่าไม่น่ายากนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ครูโต้งก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ และเราไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ